สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ Icejangko นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น Hide and Seek อ่านถูกเปล่าไม่รู้เพราะว่าอ่านไม่เก่งนะ ก็เกมเนี้ยเคยเล่นมาแล้ว คือตอนสุดท้ายมันพลาด ไม่ใช่ตอนสุดท้ายคือมันไม่ ด่าด่าสุดท้ายอ่ะ ที่จะใกล้จะจบสุดท้ายแล้วอ่ะ คือมันเล่นไม่ได้อ่ะ ดูของพี่ไอโตะแล้วอ่ะ คือพี่ไอโตะผ่านแต่ทำไมของไอไม่ผ่านก็เลยต้องมาลองเล่นแบบลองลองอัดเล่นอ่านด้วยกันนะ เริ่มสตาร์ทเกม แต่ก็ขออภัยนะคะ ก็อ่านอังกฤษไม่เป็นนะ ก็เคยเล่นมาก่อนก็อาจจะรู้ดี โอเค นี่ก็ชื่อ อ่ะ ดำก็ขอไปด้วย เดี๋ยวลดเบาก่อน อะไร ก็บางคำก็อ่านออกนะ It is a day อ่านถูกเปล่า melon เอ้ย อ่านไม่ถูก มันแตกนะคะ ก็คือบอกว่าทำไมข้างนอกมันมืด แต่มองไม่เห็นนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟเหรอ โอเค ประตูนี้ห้ามเปิดเด็ดขาดนะ เปิดแล้วทีจะเพเลย <laughs> Where is Jelly Baby เหรอ Birdie อ่ะ ทุกคนอยู่ที่ไหน นี่ก็จะชื่อโดโรธี โอเค สำรวจ ก็ ก็ได้ ก็เหมือนเขาบอกว่า ในภาพเนี้ยเหมือนแม่ เหมือนแม่ อุ้ม น่าจะอุ้มลูกนะ A girl who is อาจจะ อะ มีเสียงอะไรบางอย่าง ไม่มี บนซ้าย หรือล่างดี เซฟ ไฟล์หนึ่ง โอ้ อะไร โอเคก็ต่อต่อไปเมื่อกี้ ห้องน้ำ โอเค ไม่มีอะไรถอดส้วม ไม่มีอะไรอยู่ในก๊อกน้ำ โอเค ไปดูข้างบนกัน ไม่มีอะไรเลย โอ้ นั่นมันน้องแมวเปล่าอ๋อกระ ไอ้นี่นี่ ดูคิดเป็นแมว แต่เป็นตุ๊กตาสิ โอเค เก็บมา อาจจะ It's very hot. อืม ตกใจหมดครับ นี่อะไรเอ่ย ไฟเหรอ น่าจะเปิดนี่แหละ โอ้ ได้ด้วย อืม สำรวจ A human who was watching you ผู้หญิงคนนี้เขากำลังเราอยู่ คอส นะมองมองมองหน้าไหลบ่ต่อยเลย นี่มีข้างล่าง ว้าว ห้องครัว สำรวจ ต้องอ่านนิดเดียวละต้องเวลาใช้นานเนาะ คือต้องรีบเร่งเพราะว่า เวลาอ่านมันเร็ว <coughs> โอเคห้องนี้ ล็อก ว้าว มีอะไรอยู่ ตกใจหมด โอ้ my gosh เหมือนจะมีอะไร อยู่นะ เซฟ ตาย ว้าว ฮะ อ่านไม่ออกค่ะ ขอโทษด้วย อ่ะ อ่านเลย เดี๋ยวไม่ Look under the table มีอะไรอยู่ใต้โต๊ะ Sheep under the desk น่าจะหยิบออกมา ดึงออกมามั้ง It done อ๋อ เราก็ต้อง ดึงลูกตาออก เราจะได้กุญแจมั้ง ถ้าอีกออกมา อาจจะเสียงเข็ดอะไรก็ได้นะ นั่นไง ย่า เหมือนว่าเราดึงลูกตามันออก นั่นแหละก็เลยมาแค่แค้น เซฟข้างหน้าอาจจะมีปัญหานะ <sighs> ไป นั่นไง วิ่งตามไม่ทันหรอก โอเค อ๋อ ก็อ่านไม่ออกนั่นคือแปลว่าอะไรภาษาญี่ปุ่น เหมือนเหมือน นั้นจะแปลมั่วๆแล้วกัน บอกว่า แกเอาลูกตาฉันไปทำไม ลูกตาลูกแจเหรอ ผู้ชั้นสอง ว้าว อืม เอามาเลย เซฟก่อนท้ายนะ เหมือนว่าต้องการคลี งั้น อึดอัดแค่นี้ก่อนนะ สัญญาละ บ๊ายบาย